พอดีว่าจีเขาต้องถือกล้องมันไม่มีที่วางเราก็เลยพูดคนเดียวเราอยากจะแชร์เกี่ยวกับอุปสรรคในการเที่ยวตุรกีในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นเนี่ยมันมีอะไรช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นเนี่ยจะเริ่มนับตั้งแต่ที่เราอยู่อังคาราเป็นต้นมาก็คือว่าในการเที่ยวเนี่ยทุกคนก็อยากจะได้แบบสมหวังใช่ไหมสมหวังของออฟเนี่ยก็คืออย่างน้อยก็ขอที่พักดีๆหน่อยเถอะว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะเราแบบไปแบบลุยๆอย่างงี้ใช่ไหมกลับมาก็แบบว่าเอออยู่ดีกินดีนิดนึงแต่ปรากฏว่าเรื่องที่พักของเราเนี่ยคือเรื่องแรกสุดเนี่ยก็ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ ที่พักสองที่สุดท้ายเนี่ยที่อังคาราเนี่ยแย่ที่สุดเราดูไม่ละเอียดเองคือเราเอาถูกไว้ก่อนอ่ะมันก็เลยมีปัญหาเรื่องนี้อยู่เรื่อยซึ่งเราก็แพ้ภัยตัวเองทุกรอบอ่ะสุดยังไงสุดท้ายก็ต้องเอาถูกใช่ไหมห้องที่เราได้เนี่ยมันก็ไม่ตรงตามรูปคือเราเคยบ่นไปเยอะแล้วแหละเอาเป็นว่าขอสรุปแค่สั้นๆก็คือว่าห้องก็ไม่ดีสกปรกถ้าไม่นับพวกเราก็แชร์กับคนอื่นอีกสี่คนแต่ห้องน้ำห้องเดียวทีนี้เราก็เหมือนประมาณว่าตรมๆไปนิดนึงในช่วงสองวันนั้นทีนี้เราก็ตั้งความหวังไว้กับที่พักที่อิสตันบูลเพราะว่าอันนี้เราจงใจเลือกมากเป็นพิเศษคือประมาณว่าเราไม่ได้จองมาก่อนซึ่งผิดวิสัยที่เราเคยทำเรากะจะมาจองเอาตอนที่เราเที่ยวที่เนี่ย แล้วเราก็ไหนคิดว่าช่วงโค้งสุดท้ายเราขอดีหน่อยนะ นะดีของเราคือแบบว่าราคาแพงขึ้นอีกระดับหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็เลือกนานมากเพราะเราอยากจะเอาแบบทั้งเดินทางสะดวกทั้งอะไรวะห้องดีมีแอร์แต่วงเล็บช่วงหลังดันหนาวแอร์ไม่ได้ใช้ <laughs> เออแล้วอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งคืออ่ะทำไมไม่เอาโรงแรมล่ะ Airbnb ก็มาจองโรงแรมอีกอยู่ดีนะเขาบอกห้องส่วนตัวในโรงแรมบูติกเพราะว่า Booking เนี่ย พอมาถึงที่นี่ปุ๊บกลับจองห้องไม่ได้ซะงั้นนะคือเราจองจากไทยมาได้นะแต่พอมาถึงที่เนี่ย ก็บอกว่าใช้ในประเทศตุรกีไม่ได้ คือคือเราแบบมาต่อ Wi-Fi ใช้เน็ตแล้วก็จอง Booking ขณะที่เราอยู่ตุรกีไม่ได้ไม่รู้สิคนอื่นอาจจะทำได้ก็ได้นะหรืออาจจะเป็นแค่บางช่วงหรือยังไงทำให้เราไม่ได้ดูห้องโรงแรมเลยแล้วก็ดูแต่ Airbnb ซึ่งช่วงสุดท้ายมันดูเลือกมากเป็นพิเศษน่ะก็คืออย่างที่บอกทั้งสะดวกต้องเอาทั้งสะดวกมีแอร์ห้องส่วนตัวห้องน้ำส่วนตัว แล้วก็ก็คือไม่อยากอยู่กับเจ้าของแล้วพูดง่ายๆอ่ะขี้เกียจอะไรเงี้ยไม่เหมือนตอนไปเที่ยวยุโรปเลยอันนั้นรับได้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคือเหมือนว่า Airbnb ที่นี่กับที่ยุโรปเนี่ยมันก็คือมันถูกกว่าก็จริงแต่ว่าเหมือนกับแบบมาตรฐานมันด้อยลงกว่าหรือยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้วก็ ห้องที่เราได้เนี่ย ก็โอเคเดินทางโอเคจริงสะดวกจริงนะอยู่ใกล้ตักสิมสแควร์เลยแต่ว่าไอ้ที่เราผิดหวังมันก็คือว่าคือตัวห้องอ่ะพอรับได้ใช้ได้อยู่มีเอ่อความกว้างห้องน้ำหรือว่าไอ้สิ่งอำนวยความสะดวกโอเคอยู่แต่ไอ้ที่มันผิดหวังก็คือว่าที่เป็นบทเรียนเลยว่าเราจะ บทเรียนแล้วรู้สึกเราต้องมีบทเรียนทุกรอบนะก็คือว่า เราอย่าไปจองห้องที่มันอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากคือหมายถึงว่าห้องราคาถูกที่มันใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะเพราะว่าห้องที่เราได้เนี่ยดันไปอยู่กลางไอ้นี่เลยแหล่งโลกีเลยไม่ค่อยอยากจะกลับบ้านตอนกลางคืนเลยเพราะว่ามันก็จะมีแบบดูมืดมนดูทึมๆนิดนึงถึงจะรู้ว่าประเทศตุรกีมันน่าจะปลอดคนน่าจะปลอดภัยก็ตามเนี่ยนะ เห็นสิ่งที่น่าสนใจต้องถ่ายไว้ก่อน อ่ะเอาเป็นว่าเรื่องห้องจบแล้วก็คือสรุปว่า เลือกมากนักมักได้แก้วเอ๊ะใช่แค่นี้หรือเปล่าคือ
ดักได้แร่
เลือกมากนักมักได้แร่คือเลือกมากเกินไปอยาก
แร่มันไม่ดีตรงไหน
ไม่รู้แร่มันไม่ดีตรงไหนนะแต่ว่าเหมือนกับเลือกมากเกินไปถ้าให้ออฟเลือกใหม่ครั้งหนึ่งนะซึ่งออฟไม่ยอมเชื่อที่จีบอกก็คือออฟจะเอาให้มันไกลกว่าเดิมคือออฟไม่สนเรื่องเดินทางสะดวกไม่สะดวกแล้วเพราะว่าจริงๆอยู่ตักสิมก็ไม่ใช่ว่าจะสะดวกนะ ถัดมาก็คือเรื่องของอากาศช่วงก่อนหน้านี้ก็ทรมานเราไปครั้งหนึ่งแล้วที่มันร้อนจัดใช่ไหมหลังๆก็เหมือนจะดีขึ้นก็คืออยู่ดีๆเป็นหนาวใช่ไหมแต่ว่าช่วงนี้ดันมีฝนด้วยไง <laughs> แต่ว่าจริงๆเราก็ฝ่าฝนมาเยอะแล้วแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าครั้งก่อนๆซีซั่นก่อนๆเนี่ยเราฝ่าฝนเนี่ยเรามีอุปกรณ์ครบเลยไงเสื้อ ultralight down ที่มันกันฝนได้ใช่ไหมมีอุปกรณ์กันฝนมาครบเลยไงแต่นี่เราไม่มีอุปกรณ์กันฝนอะไรเลย
มันตกอยู่แค่วันเดียวจะเอามาทำไม
คือดูสภาพอากาศช่วงเนี้ยคือเมื่อวานมันก็ตกใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ไม่รู้จะตกหรือเปล่าแต่ดูอากาศเนี่ยมัน thunderstorm ทุกวันเลยเลยไม่ค่อยมั่นใจว่าอีกสักสี่วันที่เหลือเนี่ยมันจะตกอีกหรือเปล่าแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของ สุขภาพเพราะว่าจริงๆตอนตั้งแต่อยู่คาปาโดเกียคือสักอาทิตย์กว่าๆก่อนหน้านี้อ๊อฟก็ไม่สบายแล้วใช่ไหมปวดหัวเป็นหวัดเป็นไข้อะไรพวกนี้ใช่ไหมมันก็ทำให้แบบเวลาเที่ยวมันก็เหนื่อยเหนื่อยง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วทีนี้พอออฟเริ่มจะดีขึ้นปุ๊บก็คือวันเนี้ย จีก็สลับกันก็คือจีก็กลายเป็นไม่ค่อยสบายอีกสรุปก็คืออุปสรรคมีอยู่สามอย่าง อย่างแรกก็คือเรื่องห้อง
ห้องเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ในตักสิมสแควร์หรืออะไรที่มันคนอยู่เยอะๆหรือมีโรงแรมชุกชุมอะไรเยอะๆมันไม่จำเป็นเพราะว่าการเดินทางอ่ะมันสะดวกสบายอยู่แล้วไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกที่ห้องเป็นหลักไม่ใช่ทำเลมันต้องดูหลายๆอย่างอ่ะหนึ่งก็คือการพูดคุยกับเจ้าของตอบเร็วไหมตอบดีไหมสองคือถามเขาให้เยอะๆแล้วก็เลือกห้องดีๆข้อที่สองเรื่องอากาศที่บอกว่าตอนแรกๆช่วงครึ่งแรกอ่ะมันร้อนๆแต่พอช่วงหลังๆอ่ะมันหนาวแบบหักมุมมากเราก็ไม่รู้ว่าวิธีการแก้มันจะยังไงอ่ะนะแต่ว่าเราก็ควรจะต้องสำรวจอากาศมาให้ดีก่อนมาแล้วก็เรื่องที่สามก็คือเรื่องไม่สบายก็อันนี้ก็เตรียมตัวมาพร้อมอยู่แล้วก็คือเตรียมยามาสามเรื่องนี้มันเหมือนกับว่าก่อนมามันก็ไม่รู้จะแก้อะไรไม่รู้จะป้องกันยังไงอ่ะแต่ว่าเราก็เหมือนกับบันทึกเอาไว้อะว่ามันมีปัญหากับเรื่องเนี้ยมันจะมีเกิดเหตุไม่คาดฝันมีปัญหาอะไรอยู่ตลอดเวลา
เหตุไม่คาดฝัน
ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนเป็นบทเรียนกันต่อๆไป
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราได้บันทึกเอาไว้เป็นบทเรียนซึ่งก็ไม่รู้ครั้งหน้าจะแก้ได้หรือเปล่าแต่ว่าอันที่ออฟคิดแน่ๆเลยก็คือครั้งหน้าจะต้องศึกษาอาการมาให้ดีกว่านี้ เพราะว่ารอบนี้พลาดไปแล้วที่ออฟมาตอนร้อน
แต่ว่าบทเรียนที่ครั้งนี้เนี่ยที่เราได้แก้จากครั้งก่อนๆมาก็คือการไม่จัดแผนให้มันแน่นมากจนเกินไป เราจัดแบบหลวมๆ อย่างอิสตันบูลเนี่ยเราอยู่ถึง สิบ วันเลยนะ ครึ่งแรกคือ สี่ วัน ครึ่งหลังคือ หก วัน เพราะฉะนั้นเราไม่ได้จัดอะไรแน่นเลย ถือว่าเป็นการแก้ไขในครั้งที่แล้ว แล้วก็มาแก้ไขในครั้งนี้ก็คือไม่จัดทริปให้มันแน่นเกิน
ขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม